สุนัขที่มีอาการสั่นและขาไม่มีแรง อาจบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพที่หลากหลาย ตั้งแต่ภาวะเล็กน้อยไปจนถึงปัญหารุนแรง ภาวะปวดหรือเจ็บปวด สุนัขอาจสั่นเพราะความเจ็บปวด เช่น ปัญหาข้อต่อ กล้ามเนื้ออักเสบ หรือบาดเจ็บที่มองไม่เห็น อาจมีเสียงร้องหรือพยายามหลบเลี่ยงการสัมผัสบริเวณที่เจ็บ ปัญหาทางระบบประสาท อาการสั่นและขาไม่มีแรง อาจบ่งบอกถึงระบบประสาท เช่น โรคพาโวไวรัส หรือโรคติดต่ออื่นๆ ต้องระวังหากมีอาการ เช่น เดินเซ น้ำลายไหล หรือการชัก หรืออาการชราหรือโรคเรื้อรัง สุนัขที่มีอายุมากอาจมีปัญหาข้อต่อหรือกล้ามเนื้อที่เสื่อมลง ทำให้ขาไม่มีแรงและเกิดอาการสั่น ถ้ามีปัญหาข้อต่อให้หาพวกแอนตินอลมาให้เขากินนะฮะ ส่วนเรื่องระบบประสาทและกล้ามเนื้อที่เสื่อมลงให้กินพวกแคลเฟกก็จะสามารถช่วยอาการพวกนี้ได้ หรือเกิดจากไข้หรือการติดเชื้อ หากสุนัขมีอาการสั่นหรือขาไม่มีแรงร่วมกับตัวร้อน อาจบ่งบอกถึงการติดเชื้อ เช่นโรคไข้หัดสุนัข สิ่งที่ควรทำนะครับก็คือดูว่าสุนัขมีอาการอื่น เช่น อาเจียน หอบซึม หรือเบื่ออาหารหรือไม่ จดบันทึกพฤติกรรมเพื่ออธิบายให้สัตวแพทย์ฟัง 2. จัดการเบื้องต้น หากอากาศเย็นให้ห่มผ้าหรือให้ความอบอุ่น ถ้าสงสัยว่าน้ำตาลในเลือดต่ำ ลองให้น้ำตาลหวานเล็กน้อย 3. หลีกเลี่ยงสารพิษ ตรวจสอบว่ามีสิ่งของที่เป็นพิษให้กับสุนัขกินหรือไม่ 4. ปรึกษาสัตวแพทย์ หากอาการไม่ดีขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ หรือมีอาการรุนแรง ควรปรึกษาสัตวแพทย์ที่อยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่สะดวกนะฮะ และนัดสัตวแพทย์นะครับมาดูแลถึงที่บ้านได้ และให้สังเกตนะครับ เมื่อไหร่ที่ควรพบสัตวแพทย์ทันทีนะครับ ก็คือมีอาการสั่นรุนแรงไม่หยุด ขาไม่มีแรงจนเดินไม่ได้ มีอาการชักนะฮะ หอบเหนื่อย น้ำลายไหล หรืออาเจียน การสังเกตและพาสุนัขไปพบสัตวแพทย์ทันเวลา จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสรักษาได้ทันการ